สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับพี่โอ๊ตและคอลัมน์ NUGIRL Review กันอีกแล้วนะคะ คอลัมน์ที่จะหยิบเอาไอเทม beauty เนี่ยตั้งแต่หัวจรดเท้ามารีวิวให้สาวๆได้ดูกันค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะพี่โอ๊ตก็ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ แต่มีผู้ช่วยมาด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โอ๊ต
สวัสดีค่ะเบ
ค่ะวันนี้ก็จะมาช่วยพี่โอ๊ตรีวิวค่ะ
ล
โดยไอเทมวันนี้ที่เราจะนำมารีวิวกัน
อืม
มาจากคำถามของน้องๆค่ะที่ถามเข้ามาว่าแป้งอะไรคุมมันได้ดีแล้วก็ราคาไม่แพง
อืม
เป็นโจทย์ที่ไม่ยากแต่ไม่ง่ายเอาเรายากเหรอ
ยาก ยากสำหรับพี่ จริง อืม สำหรับเบลอาจจะไม่ยากใช่ไหม เพราะว่าเป็นคนผิวไม่ค่อยมันเนาะเออ
หน้าไม่ค่อยมัน ใช่ค่ะแต่ก็ไม่ยากเกินไปสำหรับเราสองคน
ใช่ค่ะ ก็หามาให้จนได้ค่ะ มันคือแป้งทานาคานั่นเองนะคะ หรือว่าอันนี้มันเป็นยี่ห้อ deleaf Thanaka นะคะ ก็ปกติเราจะชินกับแป้งทานาคาที่มันมาแบบในรูปของ
เป็นผงมัดใส่
ผง เนาะ ใช่ แล้วก็ต้องอะไรอะ ต้องผสมนม ผสมน้ำ ต้องแบบพอก
ต้องแบบโพก
จนหน้าขาวเนาะ
ใช่ เอามาใช้แบบในชีวิตประจำวันได้ค่อนข้างยาก
อืม ใช่ จะโบกมาเลยก็แบบ โอ้โห วอกลอยกันมาตั้งแต่ระยะ ห้าร้อย เมตรเนาะ ก็อันนี้เนาะ ก็เป็นแป้งทานาคานะคะ ที่เหมือนกับว่าเขาไปผ่านกรรมวิธีมาแล้ว ทำให้เนื้อแป้งมันละเอียดมากขึ้นเนาะ แล้วก็สามารถที่จะทาลงไปบนหน้าได้เลย ไม่ต้องเอามาผสมน้ำพอก หรือว่าไม่ต้องแบบ อุ๊ย กลัวมันจะแบบลอย ห้าร้อย เมตรเนาะ
ใช้ได้ง่ายขึ้น
อืมใช
ของพี่โอ๊ตจะเป็นแป้งฝุ่นใช่ไหมคะ
่ ใช่ของพี่เป็นแป้งฝุ่นค่ะ แล้วของเบลล่ะ
ของเบลจะเป็นแป้งตลับค่ะ แต่ขออนุญาตอ่านชื่อนะคะ deleaf Thanaka Superior Natural Cover Foundation Powder เอส พี เอฟ พี เอ บวกบวกบวกค่ะ เป็นแป้งตลับที่ ผสมรองพื้นแล้วก็ผสมสารกันแดดด้วย เขาเคลมมาว่า แบบบางเบากันแดดแล้วก็คุมมันด้วยค่ะ
ก็เรียกว่าฉีกกฎแป้งทานาคาแบบเดิมๆที่เราเคยเห็นกันเนาะ มาในรูปแบบตลับแบบดูดีมากเลยทีเดียวเนาะ สำหรับของพี่ที่เป็นแป้งฝุ่นเนี่ย จริงๆแล้ววิธีใช้ที่ถูกต้องของเขานะ เขาเขียนไว้ข้างหลังเลยว่ามันเป็นแป้งฝุ่นสำหรับโรยตัวนะคะ ก็คือเอาไว้ทาผิวกายนั่นเอง แต่ว่าแอบไปรู้มา
ว่าเขาใช้ทำ
จากในแบบเว็บไซต์ต่างๆ เออ ว่าแบบว่า เฮ้ย เนี่ยมันคุมมันดีมากเลยนะ สาวๆแบบโหชอบมาก คุมมันระหว่างวันได้ดีสุดๆ อืม แล้วก็แบบ
บางคนเขาก็ใช้แปรงเทใส่มือเอาแปรงว่น
อาใช ใช้แป้งวนๆแบบเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร เอามาเซตรองพื้นอย่างเงี้ยได้เลย
ค่ะ
อืม แล้วก็หลังจากที่พี่แบบเออได้ลองเทสเนื้อแป้งเขาอะค่ะ ก็เนี่ยแป้งเขาแบบ เนื้อค่อนข้างละเอียดอะค่ะ
อืม
อืม แล้วก็มีสีออกแบบว่าเหลืองๆนวลๆนิดนึงเนาะ
ขอเล่นด้วยขอเล่นด้วย
แล้วก็ทาลงไปก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ได้ทำให้สีผิวเราอะมันวอกหรือว่าลอยขึ้นมามากจนแบบว่าเห็นมาแต่ไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมก็เรียกว่ามันคล้ายๆกับจะเป็นแบบแป้งฝุ่นแบบ translucent ก็ได้เหมือนกันเนาะแบบที่แบบว่าไม่มีสีอะ
ใช่ แต่ว่าก็จะมีแบบความอมเหลืองนิดๆอ่า
อ่าใช่อมเหลืองเหมือนกับว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Thanaka เหมือนกันเนาะที่เขาจะอมเหลืองหน่อยๆอืม
ใช่ค่ะ แล้วก็มีกลิ่นด้วยค่ะ จะมีกลิ่น
กลิ่นกลิ่นค่อนข้างแรงทีเดียวเนาะสำหรับใครที่แบบว่าไม่ชอบกลิ่นน้ำหอมแรงๆหรือว่าไม่ชอบกลิ่นที่ออกแนวแบบว่าสมุนไพรมากๆอะค่ะก็อาจจะต้องข้ามไปเลย
ใช่ หรือว่าใครที่แบบว่าแพ้น้ำหอม
อ่าใช่ถูกต้องใครผิวแพ้ง่ายแพ้น้ำหอมนะคะก็แนะนำว่าใช้ตามวิธีที่ถูกต้องของเขาดีกว่าก็คือโรยตัวเนาะหลังอาบน้ำแก้ผดผื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ส่วนของพี่เบลนะคะ ที่เป็นมาเป็นตลับ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูกันเลยว่า สวยงาม ฟรุ้งฟริ้งมาพร้อมกับพัฟ
อืม
อืม
ดูไฮโซมากเลยอ่ะ
ดูไฮโซค่ะ เดี๋ยว
เออ
พี่เบลจะลองสวัสสีให้ดู แต่ว่าขอแอบบอกก่อนว่าตัวที่ได้มาค่ะ มันเข้มกว่าสีจริง สีผิวจริงของพี่เบลประมาณเฉดหนึ่งจะสวัสให้ดูนะคะ
อืม อืม
ถ้าเทียบกับตัวที่เป็นแป้งฝุ่นแล้วเนี่ย
อืม
ตัว foundation จะเนื้อละเอียดกว่า
ใช่แต่ก็
จะเนียนกว่า
เห็นเลยเนาะว่าสีค่อนข้างเข้มจริงๆ
ใช่ ซึ่งไม่ใช่ปัญหาค่ะ ถ้าเกิดเราได้แป้งที่สีเข้มกว่าผิวจริง เราก็เอามา contour เอามา shading ดั้ง
อ
เอามาไฮไลท์อ้าวไม่ใช่
ืม เราไม่จำเป็นต้องแบบโยนทิ้งเนาะเสียดายเงิน
ใช่ค่ะเอามา shading ไม่ใช่เอามาไฮไลท์
อืม
พูดผิดค่ะ เอามา shading ได้ ก็จะมีความสีแบบผิวๆ แต่เป็นผิวอมเหลืองที่เหมาะกับ
ใช่จะบอกว่ามันก็ยังรู้สึกว่าเอออมเหลืองอยู่เนาะ
คนเอเชีย ใช่
อืมก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะไรที่แบบเป็นโซน Thanaka อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับสาวๆที่แบบผิวอมชมพูแบบเปล่งปลั่งมากๆอย่างเงี้ยทาแล้วอาจจะรู้สึกว่ามัน
ใช่เพราะมันจะทำให้ หน้าเหลือง
เหลืองเนาะ
ต้องเป็นสีผิวแบบขาวอมเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเหมาะมากกว่าค่ะ
อืม อืมก็สรุปความพอใจโดยรวมเนาะสำหรับของพี่เนี่ยแป้งฝุ่นตัวเนี้ยคือต้องบอกว่าจริงๆไม่ได้ลองวันแรกไม่ได้ใช้วันนี้วันแรกนะจริงๆแล้วพี่ก็คือใช้มาสักพักแล้วอะค่ะก็พบว่าเวลาปัดบนหน้าเหมือนอย่างที่เราสวอตให้ดูเมื่อกี้เนาะมันก็รู้สึกว่าไม่ทำให้หน้าวอกลอยหรือว่าไม่ทำให้รองพื้นอะเปลี่ยนสีเยอะมากอาจจะเป็นเพราะว่าเวลาใช้พี่ใช้คู่กับแปรงคาบุกิหรือว่าแปรงที่มันไว้ปัดแป้งที่พุ่มค่อนข้างใหญ่หน่อยมันก็ช่วยกระจายเนื้อแป้งเนี่ยให้มันเหมือนแบบทั่วหน้ามากขึ้นแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ติดเลยเมื่อกี้นี้ที่เราได้ลองกันเนาะก็คือเรื่องกลิ่นกลิ่นค่อนข้างแบบค่อนข้างแรงมากอย่างใช่ก็คืออย่างที่บอกไปนะคะว่าแบบถ้าใครไม่ชอบก็ขอให้ข้ามไปเลยเนาะหรือว่าไปใช้โรยตัวแทน
ค่ะ ใช่ค่ะ ส่วนของเบลเนี่ยลองใช้มาประมาณหนึ่งสัปดาห์ออกแดด
อืม
ออกแดดออกฝน เจอลมอะไรมาแล้วก็พบว่า ไม่แพ้ที่จริงเขาเป็นคนแพ้ง่ายมาก
อืม
คุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือไม่แพ้แล้วก็คุมมันได้ดี
อืมแต่ถ้าผิวพี่เบลไม่แพ้ก็เชื่อว่าผิวทุกคนรอดนะคะ เพราะว่าพี่เบลแพ้ง่ายมากเนาะ
ตัวนี้ก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่เขาแบบไม่มีพาราเบนไม่ใส่สารอะไรเลยค่ะ มาจากธรรมชาติ
ก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องคุมมันค่ะ ก็อย่างที่บอกเนอะว่าเห็นสาวๆเคลมกันว่ามันเฮ้ยมันคุมมันดีอะไรเงี้ยสำหรับพี่เองนะคะ เป็นคนที่หน้ามันมาก หน้ามันตั้งแต่ทีโซนยันแก้มนะคะ ก็ พบว่ามันก็คุมมันได้ในระดับหนึ่งนะ แต่ว่าพอถึงช่วงบ่ายๆอ่ะก็มีแบบว่าเออก็มีแบบว่ามันๆบ้างแต่ว่าก็ใช้ทิชชู่ซับแล้วก็ตบแป้งเพิ่มหน่อยก็โอเคก็รอดอยู่ไม่ได้ทำให้หน้าเป็นคราบหรือว่าอะไรระหว่างวันค่ะ
ส่วนของเบลนะคะที่ ส่วนตัวจะเป็นผิวผสมค่อนไปทางแห้งค่ะ ตัวนี้คือรอดไม่มันแล้วก็ถึงแม้ว่าจะได้สีที่เข้มกว่าผิวจริงขึ้นมา ลองทาทั่วหน้าแล้วก็ไม่ได้ drop ค่ะ อันนี้จากการทดลองใช้มาประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็ จัดว่าใช้ได้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับสาวๆที่ต้องการแป้งคุมมันถูกแล้วก็ดีค่ะ ของดีไม่จำเป็นต้องแพงก็ได้เนาะ
จริงค่ะน้องเบล แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ พี่โอ๊ตแล้วก็พี่เบลนะคะ ต้องลาสาวๆกันไปก่อนละค่ะ แล้วกลับมาเจอกับคอลัมน์ NUGIRL Review ได้ใหม่นะคะ ทุกๆวันอาทิตย์ที่ สาม ของเดือนค่ะ แล้วก็ถ้าใครไม่อยากพลาดนะคะ อย่าลืมกด subscribe Channel NUGIRL เอาไว้ด้วยนะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ NUGIRL เปลี่ยนตัวเองให้สวยไม่ใช่เรื่องยากค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ